คุณครูก็จะเพิ่มไปสัก2รูปภาพ ในส่วนตรงนี้นะคะ รูปภาพมันจะมีความกว้างนักเรียนก็สามารถที่จะกดที่เมนูครอบตัด ตัวนี้เพิ่มลดขนาดความกว้างของรูปภาพลงได้นะคะ ตรงนี้ โอเคค่ะ มันก็จะเพิ่มอีกสักหนึ่งรูป ที่เมนูแทรกเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มกิจกรรมรูปห้อง นะคะ เหมือนเดิมไปที่ครอบตัด ย่อส่วนขยายย่อส่วนลงมา แล้วก็ย่อ มีความสวยงามเลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะได้รูปภาพประมาณนี้แล้ว เราก็ไปใส่ข้อมูลการติดต่อนะคะ คุณครูขออนุญาต Copy ตัวนี้เลยเพื่อความรวดเร็ว ตัวนี้นะคะ ในส่วนของข้อมูลการติดต่อนี้นักเรียนสามารถที่จะไปดาวน์โหลดมาจาก Google ได้เลยนะคะก็จะเป็นข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ Facebook เรามีเราก็พิมพ์ชื่อลงไปตรงนี้มี TikTok เราก็เพิ่มนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ครบองค์ประกอบครบแล้วนะคะ